นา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 คนคนคน
พี่หนุ่ยมาอยู่นี่กี่วันแล้วเนี่ย
3 วัน
3 วัน
จ้ะมาอยู่กับทันหันเลยนะเนี่ย
เออ
วัน40 บาทอยู่รายวันอยู่ชั่วคราว
ไหนอะมันเป็นเรื่องมันเป็นยังไงพี่หนุ่ย
ก็คือวันนั้นเขาไปทำงานเลิกมางานเลิกตี 2งานเลิกตี 2อ้าวไหนเงิน ไปทำงานเงินเหลือมาที่เหลือเท่าไหร่ เนี่ยค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟก็มาถึงแล้ว ก็พูดแค่นั้นเองเขาบอกว่าเช้าๆมาพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้เขาก็นอนอยู่เขาก็ไปเตะเตะเตะไม่เท่าไหร่หรอกเขากระทืบตรงนี้
เออ อืม
ดีนะที่กระทืบฝั่งนี้ถ้ากระทืบฝั่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
อืม
เจ็บมากเลยก็เอาตำรวจมา ตำรวจมาเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็เพียงแต่พูดคูให้ได้แต่จับเขาไม่ได้เพราะว่าไม่มีบาดแผล
อืม
แต่เจ็บมากเลยเจ็บจริงๆเวลาเดินนี่ต้องประคองอย่างเงี้ยมันเจ็บ
อ๋อคือกระทืบลงไปตรงซี่โครงเลย
กระทืบซี่โครงก็นอนอยู่ไง
อืม นี่ไปทำงานไม่ไหว3 วันแล้ว
จ้ะ
เพื่อนๆที่ทำงานรู้ไหมว่าพี่หนุ่ยแบบ มีเรื่องมีราวอะไรกัน ลงไม้ลงมือกันเนี่ย
ไม่มีใครรู้เพื่อนที่ทำอยู่โรงห้ารู้
รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
อืมไม่ได้บอกใครเลย
เพราะว่า ย้ายไม่ได้บอกคนในซอยก็ไม่บอก
อืม
กลัวมันจะตาม
อ๋อกลัวจะตามมา
จ้ะ แต่ไม่กลัวมันตามตีตามเตะหรอกมันไม่กล้าเลยเพราะตำรวจก็จะเอาจริงกับมัน
เออ แล้วกลัวอะไร
กลัวมันจะตามมาอยู่ด้วย
แล้วพี่หนุ่ยก็เป็นฝ่ายขนข้าวของออกมาเอง
ก็ตำรวจบอกให้ เขาออกเขาก็ไม่ออกหนูก็เลยตัดสินใจออกเอง
คือ ไล่เขาออกเขาไม่ออก
ไม่ออก เขาไม่ยอมออก
ความจริงห้องนั้นคือใครไปเช่าไว้พี่หนุ่ยเช่าไว้
จ้ะ
อ๋อ
ฉันเป็นคนเช่าฉันเป็นคนจ่ายเงินรับรองหมดทุกอย่าง
แล้วจะกลับไปอีกเหรอหรือยังไง
ไม่กลับไม่กลับหรอก
ไม่กลับแล้ว
ไม่กลับหรอก
กี่ครั้งแล้วเนี่ยที่บอกว่า
<laughs> แต่ไม่เคยขนของออกอย่างนี้นะ
ไม่หันหลัง อ๋อที่ผ่านมาไม่เคยขนของออก
ครั้งนี้ ยังไม่เคยขน
นี่คือแบบ
สุดๆเลย
หมดความอดทนแล้ว
หมดแล้วความอดทนเจ็บมามากแล้ว
เจ็บมามากแล้ว
จ้ะ
พี่หนุ่ยคิดอะไรไหมกับ สิ่งที่ตัวเอง โดน กระทำอะไรอย่างเงี้ย
คิด
คิดยังไงว่า
ก็คิด
กับชีวิตเรา
เกิดอยู่กับมันต่อไปก็ เผื่อมันก็ตีตาย ตัดสินใจเลิกดีกว่า
ที่ โกมาอยู่ด้วยในห้องเช่านี่พี่หนุ่ย คิดว่าพี่หนุ่ยได้อะไรจากเขาบ้าง
ก็แต่ก่อนเคยรักเขาก็ เคยได้ความสุขนิดหน่อย
อืม
แต่ก่อนรักเขานะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วความรัก
เรื่องความรักไม่สมหวังอะค่ะ
อืม
นี่ขนาดอยู่กับแฟนมาประมาณ12 ปี ก็ยังต้องเลิกกันเลย
เขาให้เหตุผลกับไอ้การที่ จากเราไปว่ายังไงครับ
ก็เขาอยากมีลูก
เป็นเหตุผลอมตะใช้ได้
ก็ใช้ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกที่นี่คือเหตุผลที่เขาไปอยู่กันมาตั้งแต่เรายังไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
ตลอด ครับ ครับ
ยังไม่ผ่าตัดแปลงเพศยังไม่มีหน้าอกอะไรเลย
ครับ
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยจนเลข3เนี่ยเราอยู่กับเขาตลอด
ครับ เวลาสาวประเภทสองฝันถึงชีวิตครอบครัวมันฝันภาพที่มันเห็นในวันข้างหน้ามันเป็นยังไงครับ
ความคิดเรา ไม่เพราะว่าในชีวิตนี่มี่ยังไม่เคยเห็นสาวประเภท2ที่อยู่กันจนแก่เลยนะคะ ผิดหวังตลอดเลยที่มี่เห็นมานะคะแต่ที่ไม่เห็นไม่รู้แต่ที่เห็นมาจากเพื่อนฝูงจากเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยอยู่กันมากกว่ามี่อีก20 ปีอย่างเงี้ยยังเลิกกันเลย
วันหนึ่งก็ต้องเลิกกัน
ต้องเลิกกันเลยยังไม่เห็นใครอยู่กันนานเลยอะค่ะ
เหมือนชีวิตมัน ของสาวประเภทสองเนี่ยมันถูก กำหนดไว้
ใช่ค่ะเห
ว่าต้องเป็นประมาณเนี้ย
มือนบาปเวรนะคะ เหมือนบุญกรรมเก่าเลย
เหมือนชีวิตต้องคำสาป แล้วจะเอายังไงต่อครับชีวิต
ก็สู้ต่อไป
แล้วพี่หนุ่ยคิด อ่านยังไงกับ ชีวิตในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ว่าเรื่อง วันต่อไปข้างหน้า
งานพักนี้ก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเลย มีเมื่อวานนี้เขาก็มี4 คัน 10 โมงก็เลิก
แล้วจะเอาเงินเอาทองที่ไหนมา ใช้ฮะตอนนี้
ก็เงินก็จะหมดแล้ว
อันนี้คือเงินที่เหลือจากสะสมไว้เหรอ
จ้า จ้า
แล้วถ้างานแบกข้าวมันไม่มีเหรอมันน้อยลงไปหรือว่ามันไม่สามารถเลี้ยง ชีวิตได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งร่างกายมันก็แก่ชราลงทุกวันพี่หนุ่ยจะ
ก็คิดว่า จะหาทำงานโรงงานทำหางานอย่างอื่นทำตอนนี้มันไม่มีบัตร ก็เลย ยากหน่อยหางานใดก็หาค่อนข้างลำบาก
เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือต้องกลับบ้านไปทำบัตรก่อนนะ
จ้ะ
รู้สึกไหมว่าเนี่ยชีวิตในกรุงเทพมันแบบ หัวเดียวกระเทียมลีบอ่ะ
คิด
ตอนที่โดนแบบนั้นคิดถึงใครที่สุดเลย
คิดถึง อยากจะกลับบ้านด้วยเวลาเป็นอะไรเป็นอะไรอยากจะกลับแต่บ้าน
ตอนนี้ที่บ้านมีใครอยู่ครับ
พี่สาว
คุณพ่อคุณแม่เสียหมดแล้ว
เสียหมดแล้วพ่อแม่
รักใคร่กันดีไหมกับพี่สาว
รักพี่สาวรักใครกัน
ถ้ากลับไปนี่พี่สาวก็ยินดี
พี่สาวต้องร้องไห้
อืม
พี่สาวเป็นคนที่ เป็นคนรักหน่อย
อืม
รักมากเลยอย่าง โอ้ยพี่สาวนี่ดีดีอย่างกับแม่ที่สองเลย
แล้วเขารู้ไหมว่าน้องชายไม่ ตกตะกรรมลำบากมาใช้ชีวิตยังไงในกรุงเทพมาอยู่ในสภาพยังไงรู้ไหม
เขารู้บางทีฉันกลับบ้านฉันก็ไม่เคยมีเงินไปก็ยังมีฉันเอาเงินเข้ามากัน
แล้วเขาบอกไหมว่า ทำไมไม่กลับไปอยู่ด้วยกันทำไมถึงแบบมา อยู่แบบก็ความจริงก็เหมือนอยู่ไปวันๆไม่มีอนาคตทำไมไม่กลับไป
กลับไปก็ไม่มีอะไรทำอีกเพราะว่านาไม่มีทำ สวัสดี อีน้อยกลัวบอ
พี่หนุ่ยไม่เจอพี่ทราบมานานยัง
ไม่เจอพี่สาวก็3 ปี3 ปีกว่าๆ จ้ะ
พี่หนุ่ยนี่ชาวบ้านเข้ามาทำอะไรกันเนี่ย
พี่ดาเขามาดูหนุ่ยไม่ได้มาดูนะหนุ่ยไม่ได้มานานแล้ว
เขามาดูนี่ไม่ได้มาแต่มันตายแล้วนี่ พี่สาวนี่บอกมาแต่มันตาย
อ๋อ
นี่ก็ตายแล้ว
3 ปีกับ3 เดือนกลัว
3 ปี
จำได้เมิด
แล้วทำไมพี่หนุ่ยไม่กลับบ้านนะครับ ฮะ
ไม่มีเงิน
เหรอ
จ้ะ
ไม่มีเงินกลับไม่ได้พี่หนุ่ย
กลับได้แต่ไม่กลับเอง
ตื่นเต้นไหมกลับบ้านครับ
ตื่นเต้นแต่ไม่เจอพี่สาวเลย
พี่สาวไปไหนล่ะครับ
ไปสกลนครพี่สาวไปเยี่ยมพี่สาวอีกทีนึง
ปัจจุบันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์กับพ่อก็
ก็ดีขึ้นแล้วคล้ายๆกับว่า
ดีขึ้นนี่คือ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ พ่อยอมรับได้มากเลย เป็นเพราะว่าเราส่งเสียด้วยมั้งคะ เขาต้องการอะไรเขาต้องการดาวน์รถอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็ให้เงิน หลายอย่างอะค่ะเขาต้องการเงินซ่อมแซมบ้านเขาต้องการเงินทำอะไร เราให้ได้คล้ายๆกับว่า เราส่งเสียเขาได้เราเลี้ยงเขาได้ถึงเราไม่ได้ทำงานราชการเราก็เลี้ยงเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหน้าตาของครอบครัวค่ะเป็นคนดี
อ๋อคุณมี่เป็นหน้าตาของครอบครัวเลย
ใช่
ครับ
ต้องการอะไรหามาให้แม่หมด
ครับ
มีปัญหาแม่ผ่าตัดถุงน้ำดีผ่าตัดตาต้อกระจกอะไร บอกแค่นี้เขาส่งมาให้เลย
อ๋อ
ของทุกอย่างไม่ต้องส่งแต่ใส่ ดาวรถยนต์รถอะไร ทุกอย่างนั้นอะ
อ๋อคุณแม่นี่ห่วงอะไรคุณมี่บ้างไหมฮะตอนนี้
ไม่ห่วงค่ะไม่ห่วง ไม่ห่วงอะไรเลยภูมิใจในตัวเขา เนี่ย
ซ้าย ซ้ายโค้งซ้าย หนึ่ง สอง สาม